สวัสดีนะคะทุกคนสำหรับในคลิปวิดีโอนี้นะเนะมาชวนทุกคนนะมาคุยเกี่ยวกับเรื่องของนิสัยที่ดีนะคะซึ่งเดี๋ยวขอแนะนำก่อนคนนี้คือน้องชายฝาแฝดของเนะเองค่ะ
สวัสดีครับ
ชื่อพรชัยสัตตะนะเป็นฝาแฝดเกิดมาพร้อมกันมันก็ไม่พร้อมสิแต่มันอยู่ในท้องเดียวกันนะคะแล้วก็เนะเกิดมาก่อนพอเกิดมาปุ๊บแม่รู้สึกว่าเอ๊ะเหมือนมีอะไรอยู่ในท้องเนาะ ก็จึงหมอก็จึงรู้ว่าเอามันมีเด็กอีกคนนึงคือเด็กคนนี้ก็มันก็เป็นเหมือนไข่คนละใบอะไรอย่างนี้เนาะแล้วก็เกิดมาครึ่งชั่วโมงนะคะก็เป็นเนะตัวอ้วนสี่กิโลคนนี้หนึ่งโลหกนะไม่น่าเชื่อนะคะแต่เราเป็นพี่น้องกันอ่ะแต่วันนี้หัวข้อที่จะมาคุยก็คือเรื่องของนิสัยที่ดีนะคะเนะจะบอกให้ว่าอันนี้เป็นน้องชายที่แบบมันเหมือนอ่าอยู่ด้วยกันมาตั้งแต่เด็กๆมีความรักความผูกพันเนาะแล้วก็จุดที่เนจะมาพูดในวันนี้นะคะมันเป็นจุดสำคัญของชีวิตมนุษย์เราเพราะเนจั่วหัวเอาไว้ว่านิสัยที่ดีเนี่ยมันคำว่านิสัยที่ดีเนี่ยความหมายของมันคืออะไรซึ่งเนจะบอกทุกคนว่าความหมายของมันก็คือการทำอะไรก็ได้ที่ส่งเสริมต่อจิตวิญญาณของเราค่ะจิตวิญญาณนี่ไม่ได้หมายถึงภูตผีปีศาจอะไรอย่างนี้นะแต่หมายถึงว่าการเจริญเติบโตทางด้านใจอะค่ะและถ้าเกิดใจมันรู้สึกดีนะมันจะทำให้เราเนี่ยมีสุขภาพที่ดีด้วยถ้าใจมันดีเนี่ยครอบครัวจะร่มเย็นเป็นสุขนะถ้าใจที่ดีเนี่ยมันจะส่งเสริมต่อการประสบความสำเร็จในชีวิตและไปต่อในด้านอื่นๆได้ดีขึ้นซึ่งอันนี้เนะพาน้องชายมาเพราะมีโอกาสได้เจอกันแล้วก็อยากจะคุยเพราะว่าอันนี้ต้องบอกก่อนว่าน้องชายเนะเนี่ยเป็นคนที่จิตใจดีมากเลยนะเพื่อนๆแล้วเนะไม่ได้มาอวยน้องเนาะเพราะว่าเราอยู่กันมาตั้งแต่เด็กเวลาที่ใครมารังแกพี่สาวคนนี้ก็จะคอยจัดการนะคะแล้วเขาก็เป็นผู้ชายที่เขาเรียกว่าอะไรนะ เอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะ Family ไหม Family Man อะไรเงี้ยค่ะคือเป็นผู้ชายอบอุ่นรักหมารักครอบครัวรักลูกรักแม่เออแล้วคนนี้คือดูแลแม่ของเนะเป็นหลักนะอย่างวันนี้เรามาหาแม่กันเนาะเรามาทำเอ่ออำนวยความสะดวกแม่อยากได้นู่นได้นี่แล้วก็มาช่วยกันทำให้แม่ซึ่งน้องชายเนะเนี่ยก็จะเป็นตัวหลักจักรกลสำคัญเพราะว่า อันเนี้ยเป็นคนที่ดูแลแม่ส่วนในเนี้ยก็จะเป็นคนที่คอย support ในส่วนที่ support ได้นะคะอ่ะเดี๋ยวมาให้เขาพูดกันดีกว่าว่าเดี๋ยวมันจะเหมือนเขาไม่ได้พูด เดี๋ยวจะถามพรชัยนะว่าคำว่านิสัยที่ดีของพรชัยเนี่ยมันคือลักษณะแบบไหน อ่ะเดี๋ยวให้พรชัยพูดถึงพี่ก็ได้เพื่อจะได้รู้นะว่าอ่ะเราอยู่ด้วยกันมาสี่สิบหกปีแล้วเออเพิ่งจะผ่านไปวันเกิดนะในส่วนของพรชัยคิดว่าเนี่ยการที่เราเป็นพี่น้องคือส่วนใหญ่บางทีพี่น้องเนาะมันเหมือนแบบ มันไม่ค่อยได้คุยกันแต่ต้องบอกว่าเนกับพรชัยเนี่ยคุยกันมาตั้งแต่อยู่ในท้องจนถึงปัจจุบันเนี่ยแล้วมันก็เหมือนเคมีเข้ากันซึ่งการเคมีเข้ากันเนี่ยเพื่อนๆมันไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องอื่นนะมันเกี่ยวกับเรื่องของจิตวิญญาณทั้งนั้นเลยเพราะว่า ไม่ได้เอาภาษาเงินมาคุยกัน เพราะก่อนหน้านั้นน่ะ เนเคยลำบากมากเลยนะคะ แล้วมีน้องชายนี่แหละที่เขาคอยช่วยเหลือจุนเจือเราเนาะ จนตอนนี้เนพลิกสถานการณ์มาดีขึ้น น้องก็ไม่ได้ถึงกับลำบาก แต่เพียงแต่ว่าเศรษฐกิจตอนนี้มันไม่เหมือนเดิม แต่เราก็ยังคุยกันเหมือนเดิม เพราะเราไม่เคยคุยภาษาเงินค่ะ เราคุยเป็นภาษาพี่น้องอะ คำว่าภาษาพี่น้องคือว่าไม่มีกินก็ ก็แบ่งกันกิน คือไม่ได้มามองว่า เอ้ยวันเนี้ยฉันมีเงินเยอะกว่าแก แกต้องต่ำกว่าฉัน มันไม่ใช่เนาะ อันนี้เนี่ยอยากจะให้ทุกคนเข้าใจความหมายของคำว่าจิตวิญญาณมันคือแบบนี้แหละ มันคือธรรมชาติของมนุษย์ที่ไม่มีความต่างกันนะคะ มันไม่มีเขาเรียกว่า เอ่อ มันเท่าเทียมกันนะเนาะ ไม่ว่าจะจนหรือว่าไม่ ไม่ว่าจะรวย ไม่ว่าจะอยู่จุดไหนของชีวิตมันคือเท่าเทียมกันหมด แล้วความรู้สึกมันคือเหมือน เหมือนเดิมไหมคะ พี่ก็เหมือนเดิมน้องก็เหมือนเดิม ไม่ได้แปลว่าเฮ้ยวันนี้ฉันรวยกว่าแกเว้ย แกต้องเป็นรองฉัน มันไม่ใช่แบบนั้นนะ อ่ะเดี๋ยวให้พรชัยพูดนิดนึง อ่ะถึงพี่สาวก็ได้ ถ้าไม่รู้จะพูดเรื่องอะไรนะ
เออ เรื่องนิสัยที่ดีเหรอ
อ่า
เรื่องนิสัยที่ดีก็คือการให้การจุนเจือกันบางครั้งอ่าคนนู้นขาดคนนี้มีเราก็ช่วยเหลือแบ่งปันกันคือนิสัยที่ดีไม่ทอดทิ้งกัน
อือฮึ
ความหมายคือหมายถึงพี่สาวนะเวลาพี่สาวไม่มีเราช่วยเหลือได้เราก็ช่วยเหลือพี่สาวมีพี่สาวก็เออคือเหมือนกันผูกผูกกันอ่ะผูกกันไม่ทอดทิ้งกันอะไรประมาณนี้อันนี้คือเรื่องอ่าเกี่ยวกับครอบครัว
อืม
family เรื่องเพื่อนฝูงอะไรก็อีกอีกแบบนึงอีกรูปแบบนึง
อ่า ในส่วนของ อ่า ให้พูดถึงความประทับใจดีกว่ากับพี่สาวเนี่ย รู้สึกประทับใจเรื่องอะไรอ่ะ
พี่สาวก็คือให้ไงให้ support คอยดูแลดูแลแม่เป็นเบื้องหลังอีกทีนึงคือทำให้น้องคนเนี้ยมีกำลังใจจะดูแลแม่ถ้าไม่มีคนมาช่วย
อ่า
support ข้างหลังนี่มาเนี่ย <laughs> มันก็คนเดียวมันก็หนักอยู่
ค่ะ
ก็คือหลายๆคนช่วยกันเออก็
ใช่ ก็นั่นแหละ สรุปนะคะ ก็คือว่าในการที่เราเกิดมาเป็นมนุษย์เนี่ยจะย้ำทุกคนเสมอว่าความหมายและว่าจุดประสงค์ในการอยู่เนี่ยสำคัญ เงินทองนะคะเพื่อนๆ เนี่ยจะพูดเสมอว่าเงินเนี่ยเป็นสิ่งที่อำนวยความสะดวก แต่ถ้าเราเนี่ยให้ ให้เขาเรียกว่าอะไรนะ เอาเงินมาเป็นตัวตั้งเนาะ มันจะทำให้จิตวิญญาณมันจะเล็กลงนะคะ แต่ถ้าเราเนี่ยเอาเงินเนี่ยเป็นเรื่องเล็ก จิตวิญญาณมันจะใหญ่กว่า วันเนี้ยเนจะบอกให้ว่าตอนที่อันนี้เนี่ยเนเล่าเรื่องขำให้ฟังนิดนึงนะ เมื่อก่อนเนลำบากมากแล้วเนโทรไปขอยืมเงินน้องชายเนาะ เสร็จแล้ว คือเนเคยยืม สองหมื่น นะ แล้วพรชัยก็บอกว่า เอ่อ เหมือนกับโทรศัพท์เสียหรืออะไรก็ไม่รู้ว่า แล้วหลานสาวเนเขาบอกว่า อันนี้อ่ะ แล้ว แล้ว แล้วเนก็เลยบอกว่าถ้าเราคุยกันมึงกูนะ ถ้ามึงไม่ให้กูก็เลิกคบเป็นพี่น้อง <laughs> แล้ว แล้วพรชัยก็เลยโทรมา โทรมาว่าเฮ้ยจะให้เอาเงินไปเนาะ แล้วหลานเนี่ยบอกว่าอันนี้อามันชัยบอกว่าถ้าเกิดอันนี้ไม่รับโทรศัพท์อามันชัยจะปาโทรศัพท์ทิ้ง ก็เลยเขาก็เลยเด็กก็เลยคุยกับเขาสรุปน้องชายก็ให้ยืมเงิน สองหมื่น เหตุการณ์เนี้ยมันทำให้รู้เลยว่าเนี่ยมันเป็นความรักของพี่น้องค่ะ แล้วมันมีอีกเหตุการณ์หนึ่งเนทโทรไปหาน้องชายว่าเฮ้ยขอยืมเงิน สองแสน แล้วน้องชายบอกเออไม่ได้ยินนะเดี๋ยวสัญญาณไม่ดีแค่นี้ก่อนแล้วกันนะ แต่สุดท้ายอะมันก็ให้ตังค์เนยืมนะ ซึ่งเนจะบอกให้ว่าเนี่ยความเป็นพี่เป็นน้องนะ มันแบบมันเหมือนมัน คือถ้าถ้าเนะ ขู่ว่าจะตัดขาดพี่น้องนะพรชัยก็จะเหมือนมาง้ออะไรอย่างงี้เนาะเนี่ยเพื่อนๆรู้ไหมมันมันดูเหมือนขำๆนะแต่จริงๆมันคือความเป็นพี่น้องที่มันไม่ได้มีอะไรเคลือบแฝงอะค่ะเนว่าอารมณ์แบบนี้มันไม่ค่อยมีเยอะนะคะแต่พอเนมีน้องที่เป็นแบบนี้ที่มันไม่ได้มีความเคลือบแฝงว่าเอาผลประโยชน์กันเนาะเนถึงบอกว่ามนุษย์มันคือแบบนี้ค่ะความหมายของคำว่าเพื่อนมนุษย์ที่เท่าเทียมกันหรือว่าการเป็นเพื่อนร่วมเกิดแก่เจ็บตายมันคือแบบนี้ค่ะถ้าเราสามารถช่วยเหลือคนอื่นได้โดยที่เราไม่ได้ไม่ได้หวังว่าจะได้อะไรนะแต่คนส่วนใหญ่เนี่ยไม่ได้ว่าใครนะถ้าคนส่วนใหญ่มีจิตที่อยากจะได้อะไรเนี่ยจิตวิญญาณมันจะไม่เติบใหญ่นะจิตวิญญาณที่เติบใหญ่คือมันทำอะไรโดยที่ไม่ต้องการอะไรนะคะแต่มันทำไปเพราะอะไรอ่ะไหนถามสิทำไมถึงทำไปสมมุติว่าพี่มายืมตังค์ทำไมถึงให้กลัวพี่โกรธเพราะอะไรทำไปเพราะอะไรอ่ะเดี๋ยวต้องบอกก่อนคนเนี้ยเป็นคนที่ทำอะไรเพื่อแม่รักแม่ตามใจแม่นะอย่างบางทีอันเนี้ยขอเมาส์แม่นิดนึงบางทีแม่ก็เอาแต่ใจเนาะบางทีเราไปกำลังจะเหมือนกับจะไปพักผ่อนที่ไหนไม่รู้ จะเตรียมของลงจากรถแล้วเอาแม่เปลี่ยนใจพรชัยต้องรีบเก็บของตามแม่คือคนนี้เป็นคนที่รักแม่ตามใจแม่รักลูกเขาด้วยแล้วก็รักทุกคนรวมถึงพี่เขาก็จะเป็นคนที่ยอม เหมือนกับเป็นคนที่ยอมคนทุกคนเลยเนาะเออเออถามหน่อยดิว่ามันมี เพราะอะไรมันถึงเป็นคนที่ยอมคนแล้วก็คือแนวแบบว่าเหมือนพรชัยจัดให้อะใครอยากได้อะไรใครจะทำอะไรพรชัยพรชัยโอเคให้ทั้งหมดเพราะอะไรถึงทำแบบนี้มันมีความรู้สึกยังไงมันเป็นยังไงมันจะต้องทำเนาะ อ่ะลองลองถามนิดนึง
ทำก็เพราะเป็นแม่ไงแม่คือผู้มีพระคุณอะไรประมาณนี้ไงเราก็ต้องทำ
อือฮะ
สิ่งไหนเราทำได้เราก็ทำ
อือฮึ
ก็ประมาณนี้
แค่นี้เองแล้วอย่างกับพี่อย่างเงี้ยตอนนั้นพี่ยืมเงินอย่างเงี้ยแล้วแบบทำไมถึงให้ยืมแบบกลัวตัดพี่ตัดน้องอะไรอย่างงี้จริงปะ
ไม่จริงไม่
ไม่ไม่ใช่หมายถึงว่ากลัวว่าว่าพี่จะตัดพี่ตัดน้องกับพรชัยอย่างงี้ไหมหรือเพราะอะไรถึงแบบมาให้เงินยืมตอนนั้นอะ จำได้ไหม
ก็จำได้ก็ให้ยืมที่ว่า
รู้แล้วแล้วที่ให้ยืมนี่คือกลัวพี่ตัดพี่ตัดน้องจริงๆหรือว่าไอ้ความรู้สึกมันเป็นยังไงที่มาให้ตอนนั้นอะ อ่าไหนเล่าหน่อยสิรู้สึกอ่า
ความ ความรู้สึกก็ไม่ไม่ได้รู้สึกอะไร ปกติเฉย
ไม่ใช่หมายถึงกลัวพี่เสียใจหรือว่ากลัวอะไรที่ไม่ให้เงินยืมอะไรเงี้ย
ๆอ๋อ ก็ตอนนั้นไม่ได้คิดว่าว่ามันไม่ให้นะ
เออ
มี
อ๋อ คิดว่าจะให้อยู่แต่ว่าอาจจะอาจจะไม่ได้แบบอาจจะตอนนั้นแบบ คิดคิดดูก่อนอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่ก็ให้อยู่ใช่ไหม
ให้ฮะ
ต้องบอกก่อนนะเพื่อนๆทุกคนเมื่อก่อนเนี้ยอย่างที่ถ้าเพื่อนๆติดตามเนี่ยติดลบเนาะแล้วก็มีปัญหาเรื่องการเงิน เนี่ยก็จะมีน้องคือเนี่ยแต่ชีวิตคนเราเนี่ยจะบอกให้นะอ่าเขาเรียกว่าเราจั่วหัวข้อไว้ว่าอะไรนะ <laughs> เกี่ยวกับเรื่อง เอ่อ คนที่ดีอะเนาะ หมายถึงว่าคนที่ดีเป็นแบบไหน ความคิดที่ดีหรือสิ่งที่ดีเนาะ มันคือสิ่งที่ เอ่อ จิตวิญญาณของเราเติบโตอะค่ะ อย่างที่เนบอกว่าชีวิตคนเราอะเป็นไปดั่งจิตของเรานะ ตอนที่เราเกิดมาเนี่ย บางทีเราอาจจะยังไม่ได้ประสบความสำเร็จในชีวิต แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เรามีเป้าหมายของชีวิตที่ชัดเจน มั่นคงแน่วแน่ และ และมันต้องมีเงื่อนไขตรงไหนเพื่อนๆรู้ไหม ใครเคยได้ยินคำว่าการให้ที่ไม่ต้องการอะไรอ่ะ มันยิ่งใหญ่มากเลยค่ะ ความหมายของการที่ไม่ได้ต้องการอะไร สมมุติเราช่วยเหลือคนเนี้ย โดยที่เราไม่หวังผลประโยชน์ตอบแทนเนี่ย เขาเรียกว่าให้แบบไม่ต้องการอะไร บุญอานิสงส์มันจะเยอะนะคะ
เดี๋ยวขอขัดหน่อย อันนี้คือการให้
อ่ะ
แต่การให้ยืมเนี่ย <laughs> คือต้องคืน อันนี้เรื่องเรื่องจริง เอาเรื่องจริง
เอ้ย
ไม่ได้คิดอ่ะยืมก็ให้มันคนละอย่างกันสมมติยืมเนี่ย
โอเค อ่ะโอเคโอเค
คิดว่าพี่สาวยังไงไม่มีพี่สาวก็ต้องคืนให้อยู่แล้วเพราะนี่คำว่ายืมนะ
อืม
อันนี้พูดพูดจริงๆ
อ่า ถูกต้อง
ถึงถึงไม่คืนก็ไม่เป็นไร พี่สาวอะไรประมาณนี้
อ่าแต่ยืม แต่ยืมมันต้องคืน แต่จะบอกว่าเนคืนเขาไปหมดแล้วนะ <laughs> เพราะว่าตอนนี้คือเนเป็นคนที่ไม่ยืมเงินเพื่อนฝูงนอกจากพี่น้องนะ แล้วตอนนี้ก็คืนไปหมดทุกคนแล้ว ซึ่งเนเติบโตมาได้ก็ต้องขอบคุณแฟนคลับทุกคนเลยนะคะ ที่ติดตามเนมาเนาะ อ่ะ สรุปวันนี้นั่นแหละก็คือว่า ความสำคัญของการมีชีวิตอยู่บนโลกใบนี้นะคะ เพื่อนๆ ก็คือการทำให้จิตวิญญาณของเราเติบโต เมื่อไหร่ก็ตามที่เราสามารถจะมีคนที่ดีกับเรารักเราโดยที่แม้เราไม่มีเงินเนาะ แม้เราไม่มีอะไรแต่เขายังรักเราเนี่ย มันถือว่ามันโอเคไหม แต่ถ้าวันนี้เราจะต้องมีเงินเท่านั้นน่ะ ถึงจะมีคนที่รักแล้วก็อันนี้มันเหมือนชีวิตขึ้นอยู่กับผลประโยชน์อย่างเดียวเนาะ เออ เพราะว่าเพื่อนมนุษย์เขาเรียกว่าการที่เป็นเพื่อนมนุษย์กันจริงๆ เป็นพี่เป็นน้องกันจริงๆเนี่ย มันจะไม่หวังแต่ประโยชน์อย่างเดียวนะคะ มันจะช่วยกันโดยที่ไม่มีเงื่อนไข ซึ่งเนเองก็เป็นคนหนึ่งที่ที่สร้างสังคมแบบนี้นะคะ เพื่อนๆ คำว่าสังคมแบบนี้ไม่ได้แปลว่าเนให้ของฟรีกับทุกคนนะ แต่หมายความว่ามันถูกกาลเทศะตามเหตุและปัจจัยที่เหมาะสม อย่างค้าขายก็ค้าขายยืมเงินกันก็ยืมเป็นปกติ แต่ว่าในเบื้องหลังที่แบบถ้าเราให้อ่ะ ถ้าเราจะคิดจะให้อ่ะ เราควรจะให้ อ่า ด้วยการที่ไม่ได้หวังผลประโยชน์ ไม่ใช่ว่า แต่ถ้าทำการค้ามันอีกเรื่องนึงนะคะ เออ เหมือนกับเนี่ย อย่างเงี้ย พี่น้องกันอย่างนี้นะ หรือว่าไม่ต้องพี่น้องเพื่อนกัน บางทีเราก็เอื้อเฟื้อกันได้ แต่ว่าถ้า ถ้าสังคมที่มันเอะอะอะไรก็ คือถ้าคบแล้วมันต้องมีประโยชน์อย่างเดียวเนาะ มันก็จะเหมือนแบบ มันจิตวิญญาณมันจะไม่เติบใหญ่อะค่ะเพื่อนๆ เพราะเนจะเน้นอยู่เสมอว่าชีวิตอะเวลามันมีอยู่ไม่ได้เยอะนะคะ มันมีจำกัด แต่ถ้าเราสามารถที่จะ เอ่อ เขาเรียกว่าทำให้จิตใจมันเติบโตด้วยการมีความเมตตา มีการเผื่อแผ่ มีจาคะ มีการให้ทาน โดยที่เราไม่ได้หวังอะไรอย่างวันเนี้ย เราไปทำให้แม่ แล้วเราไปเจอคนอื่น แล้วก็ช่วยเหลือคนอื่นได้ คือให้ ให้ทำตัวเองให้รอดก่อนด้วยนะ <laughs> คืออย่า อย่าไปเป็นแบบว่าเอ็นดูเขาเอ็นเราขาด หมายความว่าพอเราอ่ะดีแล้วนะคะ แล้วพอเราดีแล้วเนี่ย เราก็เอาสิ่งที่เรา พร้อมแล้วแล้วก็ไปช่วยเหลือคนอื่นด้วยแต่จิต ที่คิดจะช่วยเหลือเนี่ยมันเป็นจิตที่ดีอยู่แล้วค่ะแล้วมันเป็นจิตที่อย่างน้อยเราให้เงินเขาไม่ได้เนี่ยก็ให้น้ำใจนะ ให้บอกชี้ทางเขาเนาะเวลาเขาถามทางเราอย่างเงี้ยหรือว่าเราช่วยคนแก่ข้ามถนนอะไรเงี้ยหรือช่วยอะไรที่มันช่วยได้นะมันมัน นี่แหละมันเป็นจิตวิญญาณมันจะเติบโตแบบนี้ค่ะเดี๋ยวพรชัยปิดท้ายให้นิดนึงอ่ะอยากพูดอะไรตบท้ายจบ คลิปนี้
ก็ คนเราก็เหมือน ซึ่งกันและกันน่ะ
อ่า
มันต้องช่วยเหลือพึ่งพากันซึ่งกันและกันก็คือ
อือฮึ
ก็หลักหลักซึ่งกันและกันนะกัน
พรหมวิหารสี่เคยรู้ไหมของพระพุทธเจ้า
เออ การ
เมตตา
การให้
กรุณาอุเบกขามุทิตาเมตตาก็คือความรู้สึกอ่า มันเป็นความรักที่รักแบบว่าเห็นใจเนาะรักแล้วอยากให้คนอื่นได้ดีมีความสุขเออเนี่ยจะพูดนิดนึงนะเนี่ยเป็นน้องที่แบบเวลานี้มาบ้านเขาเนาะเวลาบ้านเขารกอะไรเงี้ยด้วยความที่เขาเป็นน้องนี่ก็อยากจะช่วยเขาทำ นู่นนี่นั่นอันนี้มันเป็นความรักที่แบบมันเหมือนรักลูกอะเออมันแนวแนวนั้นเหมือนถ้าเพื่อนๆมีหมามีแมวเงี้ยเราอยากจะทำอะไรให้หมาแมวเราโดยที่ไม่มีเงื่อนไขกรุณาก็คืออ่าเมตตากรุณาเอาอุเบกขาอุเบกขาก็คือความปล่อยวางในบางครั้งบางครั้งทีเราก็ช่วยบางอย่างไม่ได้เราต้องปล่อยวางนะส่วนเมตตากรุณากรุณาคืออยากจะเมตตาก็คือความรักกรุณาก็คืออยากจะช่วยให้เขาพ้นจากสิ่งที่เขากำลังเป็นทุกข์อ่ะสมมติเนาะแล้วก็ มุทิตาคือความยินดีเมื่อเห็นเขาได้ดีอย่างบางทีเนี่ยเวลาเราเห็นคนอื่นได้ดีมันจะมีมนุษย์ถ้าไม่ฝึกใจมันจะขี้อิจฉานะ <laughs> ซึ่งอันเนี้ยมันเป็นจิตวิญญาณที่ไม่ดีมากเลยนะคะเพื่อนๆมันต้องฝึกสมมุติว่าวันนี้น้องเนี้ยเกิดรวยขึ้นมามากๆแล้วก็โอ้ยยินดีเนาะซึ่งแต่นี้ก็จะยินดีกับน้องตลอดก็เหมือนกับน้องตอนเนี้ยพี่ก็ดีขึ้นเนาะแล้วรู้สึกยังไงบ้างอันไหนพูดถึงพี่นิดนึงก็ตบท้ายแล้วไม่ท้ายสักที
อ่าก็รู้รู้รู้สึกดีเออคือพี่ ตอนนั้นก็ลำบากอยู่ก็ไม่ถึงก็ลำบากหรอกแต่ก็คือ เหมือน ก็แย่ๆอยู่ประมาณอะไรเงี้ยแล้วก็คือตอนนี้พลิกพลิกวิกฤตเป็นโอกาสอะไรเงี้ยก็ประมาณนี้ป่ะ
ใช่
วิกฤตเป็นโอกาสแล้วก็คือ ก็คือ ตอนนี้ก็คือปกติอะไรประมาณเนี้ยก็คือ ก็คือไม่ไม่เดือดร้อนอะไรแล้วอะไรประมาณเนี้ย
<laughs> โอเคนะคะก็นี่แหละเป็นเกร็ดเล็กๆน้อยๆเผื่อเป็นไอเดียให้ทุกคนเนาะได้อย่างที่เนะบอกนะชีวิตที่ดีที่สุดจิตวิญญาณต้องเติบโตเนาะอ่าทำความรู้สึกที่ ให้คนรู้สึกดีกับคนอื่นนะคะถ้ามีโอกาสช่วยเหลือมีน้ำจิตน้ำใจกันได้มันคือสิ่งที่สำคัญของการทำ ดวงจิตของเราให้สว่างไสวนะคะแต่จิตที่คิดไม่ดีคิดร้ายอิจฉาไม่พอใจ หรือว่าเอาแต่ประโยชน์อย่างเงี้ยมันก็จะทำให้เราไม่เติบโตเนาะสำหรับคลิปนี้เราสองคนลาไปก่อนนะคะบ๊ายบาย